byd เปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ในวงการยานยนต์ พร้อมยกระดับประสบการณ์การขับขี่ขั้นสุด ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็ได้นำการอัปเดตข่าวจาก ซี เอ็น บี ซี มาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ โดยเป็นข่าวเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าของทาง byd ซึ่งทางบริษัท Berkshire Hathaway ของ Warren Buffett ที่สนใจเข้าไปลงทุนกับทาง byd นะครับ ได้ออกมาประกาศเมื่อวันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมา ถึงระบบเทคโนโลยีใหม่สำหรับการทรงตัวในการขับรถผ่านภูมิประเทศที่มีผิวขรุขระ หรือมีเส้นทางเป็นทางเลี้ยวหักศอก แม้แต่เส้นทางที่มีน้ำขังนะครับ แต่เป็นน้ำตื้น ซึ่งเทคโนโลยีนี้เป็นเทคโนโลยีการดูดซับแรงกระแทก ที่จะช่วยยกระดับประสบการณ์ในการขับขี่แบบใหม่ จากที่ชมเทคโนโลยี DiSUS System ของ byd นะครับ ก็พอสังเกตได้ว่าทาง byd เนี่ยใช้เทคโนโลยี LiDAR นะครับในการตรวจจับพื้นผิวถนนด้านหน้า จากนั้นจึงคำนวณระดับการยกตัวและยุบตัวของล้อทั้ง สี่ ล้อ และยิ่งพิเศษไปกว่านั้นนะครับ เมื่อล้อรถมีปัญหานะครับ หรือว่าหลุดไปถึง หนึ่ง ล้อเนี่ยยังสามารถวิ่งต่อไปได้นะครับ ในจำนวนล้อรถเพียง สาม ล้อเท่านั้น โดยในเบื้องต้นนะครับทาง byd ตั้งเป้าที่จะติดตั้งเทคโนโลยีนี้ในแบรนด์ยางหวังนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ high-end ของทาง byd และจะมีการอัปเกรดในรุ่นของ byd Han byd ถัง และแบรนด์ denza ซึ่งเป็นแบรนด์ในเครือของ byd ต่อไป ซึ่ง denza นะครับในไทยเราก็มีความฮือฮาไม่น้อยนะครับกับ denza ดี ไนน์ ที่ทาง byd นะครับนำมาโชว์ตัวในมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสี่ ที่ผ่านมา และทาง denza นะครับยังจะมีอีก สอง รุ่นนั่นก็คือ denza เอ็น เซเว่น และ denza เอ็น เอท คุณหวังเฉินฟูนะครับผู้ก่อตั้ง byd ได้กล่าวว่า โดยปกติแล้วรถยนต์หรูทั่วไปจะถูกกำหนดโดยแบรนด์และประวัติของผู้ผลิต แต่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า คุณสมบัติจะกำหนดความหรูหรา นั่นก็คือเรื่องของเทคโนโลยี และเทคโนโลยีตัวใหม่ล่าสุดของ byd จะทำให้บริษัทพัฒนาขึ้นและขึ้นไปอยู่แนวหน้าด้านเทคโนโลยีที่เหนือกว่าต่างประเทศได้ ระบบเทคโนโลยีแบบใหม่ที่ว่านี้จะใช้เซ็นเซอร์ LiDAR แบบเดียวกับที่ใช้ในระบบช่วยขับขี่ ตามข้อมูลของ byd LiDAR ย่อมาจากการตรวจจับแสงและการวัดระยะหรือ Light Detection and Ranging โดยใช้เลเซอร์เพื่อสร้างแผนที่โดยละเอียดของพื้นที่โดยรอบสำหรับเทคโนโลยี Autopilot หรือว่าเทคโนโลยีไร้คนขับนะครับทาง byd ค่อนข้างที่จะใช้ความระมัดระวังในการดำเนินการครั้งนี้ ซึ่งการขับขี่อัตโนมัตินะครับยังต้องเผชิญกับความท้าทาย ในการพิจารณาความรับผิดในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งทาง byd นะครับได้ยืนยันว่าต้องมีการปรับปรุงศักยภาพความปลอดภัยขั้นสูงโดยรวมสำหรับการขับขี่อัตโนมัติ และในไตรมาสแรกนะครับทาง byd ได้กล่าวว่า byd สามารถขายรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นรถยนต์นั่งได้ทั้งหมด สองแส หกหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบเจ็ด คัน เพิ่มขึ้นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์จากปีที่แล้ว ส่วนรถยนต์นั่งแบบไฮบริดนะครับ ก็มียอดขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบ คันในไตรมาสแรก และนี่ก็เป็นกราฟมูลค่าของบริษัท byd ในช่วง หนึ่ง ปีที่ผ่านมาครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Go!